สวัสดีครับน้องทุกคนครับวันนี้อยู่กับพี่ป่านนะฮะในรายการคิดสอบติดโอ้โหฟังชื่อแล้วก็เป็นมงคลอย่างยิ่งถูกไหมฮะดูเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะสอบติดนะฮะสอบเข้าม หนึ่งโรงเรียนดังไปด้วยกันนะครับวันนี้พี่ป่านจะพาน้องๆนะฮะไปลุยนะฮะปลดล็อกเจ็ดแนว skin ทองคำที่เป็นเจ็ดแนวข้อสอบสำคัญที่น่าจะต้องใช้น่าจะต้องเจอแน่นอนในการสอบเข้าม หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละแนวจะเป็นยังไงเข้มข้นขนาดไหนนะฮะแต่ละ อี พี ปลดล็อกแต่ละแนว skin ทองคำเพราะฉะนั้นติดตามดูกันให้ดีๆเลยแต่ละแนวเนี่ยไม่ใช่แค่ข้อสอบแต่มันจะมีเทคนิคมีข้อควรระวังอะไรที่แฝงอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกับปลดล็อกแนวที่หนึ่งกันเลยไปเลยครับมาเลยครับน้องฮะปลดล็อก skin ทองคำแนวที่หนึ่งกันนะครับเน่โจทย์เราฮะ on demand cinema ให้มันรู้กันไปเออไม่ได้ทำแค่แบบว่าภาพเรียนกวดวิชาแต่มี <laughs> ลงหนังแล้วตอนนี้
Wow!
มีขนาดนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าความกว้างสามสิบสองเมตรความยาวห้าสิบหกเมตรลูกศิษย์พี่ป่านครับอย่างแรกก่อนเลยฮะเวลาอ่านอย่างนี้แค่กว้างกับยาวพี่ก็เตือนแล้วเหรอเตือนครับดูหน่วยด้วยฮะหน่วยเมตรตรงกันหมดแสดงว่าโอเคอุ่นใจแล้วอ่านจนจบว่าหน่วยมีการต้องเปลี่ยนต้องระวังอะไรไหมถูกไหมอันนี้ให้ระวังเสมอเขาบอกว่าถ้าต้องการติดหลอดไฟที่เพดานโดยให้หลอดไฟแต่ละหลอดมีระยะห่างเท่าเท่ากันโอเคปะ และไม่มีหลอดไฟดวงใดอยู่ติดกับผนังของโรงหนังจะต้องใช้หลอดไฟอย่างน้อยที่สุด กี่ดวง น้องครับวันนี้เนี่ยนะฮะจะปลดล็อก skin แรกเลยเนี่ยนะฮะพี่บอกก่อนเลยว่า ใช้หลอดไฟอย่างน้อยที่สุดกี่ดวงเนี่ยนะฮะน้อยที่สุดกี่ดวงเจอคำนี้เชื่อไหมหลายคนหลงผิดพลาดพลั้งหรือเข้าใจผิดมาตลอดวันนี้มาแก้ซะ คำว่าน้อยที่สุดเชื่อเลยว่าหลายคนยังติดหล่มคำว่าพี่มันต้องแบบว่า คอรนอแน่เลยเพราะว่ามีคำว่าน้อยไงพี่คูณร่วมน้อยนี่น้อยสุดคอรนอแน่เลยอาเรียบร้อยน้องฮะผิดครับข้อนี้ไม่ใช่แนวคอรนออ้าวพี่เราเรียนแบบนี้ไม่ได้เหรอเจอน้อยคือคอรนอเจอมากคือหรมอไม่ได้ครับเราต้องอ่านให้เข้าใจถึงแก่นว่าน้อยมากแค่ประโยคเผินๆตรงนี้ยังไม่ใช่ตัวตัดสินว่าเป็นหรมอหรือคอรนอทีนี้ฮะพี่พาน้องเขียนหัวกะโหลกก่อนเลยอันแรกเลยฮะให้ระวังให้ดีให้ระวังให้ดีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้หลอดไฟอย่างน้อยที่สุดกี่ดวงคำว่าน้อยที่สุดตรงนี้หลอดไฟจะใช้น้อยที่สุดได้เมื่อระยะห่างของแต่ละหลอดมันมากๆที่สุดถูกปะระยะห่างที่เท่าๆกันต้องมากที่สุดยิ่งระยะห่างแต่ละหลอดมากเท่าไหร่จำนวนหลอดไฟก็ยิ่งใช้น้อยลงเท่านั้นครับเอาเขียนเลยฮะแปลว่าระยะห่างอ่าระยะห่างฮะต้องทำไมฮะต้องมากๆฮะระยะห่างต้องมากๆถ้าหลอดไฟจะใช้จำนวนน้อยๆทีนี้อุ้ยพี่ระยะห่างต้องมากๆคืออะไรล่ะระยะห่างที่เท่าๆกันนั้นต้องมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ซึ่งนั่นก็นำไปสู่อะไรฮะ การรู้แจ้งได้เลยน้องฮะว่ามันคือหรมนั่นเองฮะเห็นว่าจากคำว่าน้อยสุดหุ้ยสุดท้ายกลายเป็นโจทย์แนวหรมได้ยังไงเราตีความกันแบบครบเครื่องแบบนี้แล้วโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อมาคือสิ่งที่น้องจะต้องคิดต่อว่าเอ๊ะแล้วหรมของอะไรพี่นี่ไงฮะสองตัวเลขความกว้างความยาวไม่ต้องห่วงฮะหน่วยตรงกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจับมาตั้งเลยสามสิบสองปึ๊บห้าสิบหกปึ๊บจับหารสั้นเลยก็ได้นะครับเพื่อดูง่ายๆเลยหลายคนบางคนน่ะถ้าเกิดท่องสูตรคูณมองเลขเร็วๆอาจจะเห็นเลขแปดเลยก็ได้แต่ถ้าไม่คล่องอาจจะสี่ก่อนอาจจะสองก่อนก็ได้ค่อยๆหารตัวร่วมไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอว่าเฮ้ยแปดหารได้เลยนี่หว่าแปด สี่ สามสิบสอง แปด เจ็ด ห้าสิบหกโอ้โหเรารู้เลยฮะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะจังหวะนี้จุดจุดนี้หรมคือแปดแน่นอนแล้วอ่ะทุกคนฮะโน้ตวันนี้นิดนึงฮะว่าโอ้ยอย่างเงี้ยเนี่ยหรมคือแปดแน่นอนแล้วจ้ะน้องจ๋าหรมคือแปดเนี่ยนะครับก็คือระยะห่างเท่าๆกันที่มากที่สุดเนี่ยที่มันจะทำให้มันจริงได้คือใช้หลอดไฟน้อยที่สุดได้ก็แต่ละหลอดต้องห่างกันแปดเมตรโอเคป่ะหน่วยเป็นเมตรนะทีนี้ประเด็นคือแปดไม่ใช่คำตอบนะครับหลายคนไปเผลออีกอุ้ยพี่เจอแปดตอบโป๊ะเลยข้อหนึ่งใช่ไหมอ่า choice หลอกเขาก็รอไว้สำหรับมือไวใจเร็วที่แบบไม่ได้อ่านคำถามให้ดีแปดคือหรมและหรมนี้เราแทนจากระยะห่างที่มากที่สุดถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถามว่าหลอดไฟเนี่ยใช้อย่างน้อยที่สุดกี่ดวงไม่ได้ถามว่าระยะห่างมากที่สุดคือเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปตีความแล้วหาว่าตกลงหลอดไฟใช้กี่หลอดกันแน่ทุกคนครับหลายคนก็จะไปเผลออีกจุดช็อตที่สองว่าพี่พี่ปานอย่างนี้ได้ไหมอ่ะอย่างนี้ได้ไหมอ่ะสี่นี่ไงอันนี้ก็คืออะไรฮะจากแนวอะไรฮะแนวความกว้างส่วนเจ็ดก็จากแนวความยาวบางคนก็มือไวใจเร็วเลยเหมือนข้อปักเสาปักเสาปักเสาให้ห่างเท่าๆกันใช่ป่ะทีเนี้ยบางคนก็แบบพี่สี่บวกเจ็ดเลยแล้วกันได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณสองปึ้งยี่สิบสองเลยพี่อย่างนี้ก็ผิดก็ได้นะถ้ามี choice รอเนี่ยอันนี้ก็หลอกได้อีก choice เลยนะแต่โอเคแหละเขาก็แกล้งแค่เมื่อกี้แปดก็ไม่เป็นไรฮะไม่ได้ตอบแบบว่ายี่สิบสองแน่นอนครับเพราะอะไรฮะฟังพี่ดีๆมันจะมีการบอกเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งที่น้องต้องระวังอยู่ในนี้ฮะหลอดไฟเนี่ยแต่ละหลอดมีระยะห่างเท่าๆกันใช่ครับแต่มีคำว่าไม่มีหลอดไฟดวงใดอยู่ติดผนังของโรงหนังนี่นี่ตรงนี้แหละคำที่สำคัญนะไม่มีหลอดไฟที่อยู่ติดกับผนังของโรงหนังเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่จะวาดภาพช่วยพวกเรานะฮะเดี๋ยวจะมีภาพประกอบให้ดูนะฮะแต่ตอนนี้เรารู้แล้วระยะห่างเท่ากันคือคือแปดนะฮะทีนี้เนี่ยแปลว่าถ้าเกิดพี่วาดภาพประกอบสั้นๆก่อนแล้วกันนะฮะประกอบเล็กๆก่อนตรงนี้เราจะรู้เลยว่าอ๋อ ผนังโรงหนังเนี่ยสมมตินะเราดูนะเอ้ยนี่หลอดไฟต้องอยู่บนเพดานใช่ไหมแสดงว่าผนังก็คืออยู่ข้างๆถูกไหมฮะข้างๆข้างๆข้างๆถูกไหมหลอดไฟจะต้องแบบไม่มีหลอดไฟดวงใดไปติดอยู่ตรงขอบข้างๆผนังเลย หุยพี่แล้วอย่างเงี้ยคนที่เข้าใจเนี่ยสามารถคิดได้เร็วรวดเร็วได้อยู่ไหมคำตอบคือได้ครับเพราะถ้าเรารู้ว่าจริงๆแล้วไม่ติดผนังเนี่ยนะฮะใครที่ทำคล่องๆพี่บอกก่อนนะเดี๋ยวจะเขียนภาพให้ดูแบบชัดๆเลยนะฮะอ่ะข้อนี้นะฮะวิธีการก็คือตอบตอบจะน้องจ๋า เราก็จะหักตรงนี้ฮะมาหนึ่งฮะสี่ลบไปหนึ่งก็เหลือสามฮะเจ็ดลบไปหนึ่งก็เหลือหกครับหลายคนบอกหุยพี่ทำอย่างนี้ได้เลยเหรอหักหนึ่งเดี๋ยวชี้แจงอธิบายแจ่มแจ้งเลยน้องฮะนะฮะโอเคสิบแปดดวงทีนี้เนี่ยนะฮะน้องจ๋าเราก็จะเจอว่าเอ้ยพี่หักแล้วเหลือสามหักตรงนี้แล้วเหลือหก หกคูณสามเป็นสิบแปดดวงตอบได้เลยสบายใจถูกต้องจริงไหมถูกต้องแต่พี่มีคำอธิบายแบบละเอียดให้น้องดูเป็นภาพเลยอ่าโอเคนะ คนที่มือไวใจเร็วเทคนิคแม่นๆนะฮะแล้วข้อควรระวังไม่พลาดก็จะเห็นว่าเอ้ยจริงๆมันก็ตอบได้เลยนี่หว่าเพราะเรารู้ว่าแค่หักแต่บางคนก็ยังงงพี่ทำไมต้องหักหนึ่งอ่ะแล้วหักหนึ่งแล้วมันจะครบแล้วมันจะไม่ขาดมันจะไม่เกินจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ป่านเอาให้ชัดๆเลยนะฮะเอาให้ชัดๆเลยนะฮะอ่ะมาดูเลยฮะรูปอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วน้องจ๋าเห็นไหมฮะนี่ On Demand Cinema เมื่อกี้เราเจอว่าเอ้ยพี่นี่ไงด้านนี้ใช่ป่ะนะหรมเท่าไหร่ฮะเนี่ยมาจากสามสิบสองถูกป่ะแล้วก็หารแปดก็เหลือสี่แสดงว่าอ๋อ คำว่าหารแปดแล้วเหลือสี่คือด้านกว้างเนี่ยพี่แบ่งไปได้เป็นสี่ช่องถ้าน้องสังเกตง่ายๆนะฮะหารแปดแล้วได้สี่แปลว่าความห่างแปดเนี่ยแบ่งด้านกว้างยาวสามสิบสองเมตรเนี่ยเป็นสี่ช่องสี่ช่องสี่ช่องอย่างนี้นะฮะโอเคไหมแบบนี้นะฮะทีนี้เราก็จะเจอต่อว่าอุ้ยพี่แล้วด้านยาวล่ะความยาวเขาบอกว่าห้าสิบหกเมตรพอแบ่งเป็นช่องละแปดใช่ป่ะมันก็ได้เท่าไหร่ฮะเจ็ดช่องนี่นะสี่ ห้า หก เจ็ดปุ๊บอ่าพี่ปานแล้วที่เขาบอกว่าห้ามติดผนังใดๆเลยเห็นไหมฮะนี่ไงห้ามติดผนังใดๆเลยถูกป่ะนะพี่ขีดค่าตรงนี้ให้ดูเห็นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยห้ามมีหลอดไฟใดๆไปอยู่ตรงนี้เด็ดขาดเลยนะติดผนังไม่ได้นะเห็นไหม แล้วหลอดไฟเนี่ยนะฮะต้องห่างเท่าๆกันแล้วก็ห่างจากผนังเท่าๆกันด้วยเพราะฉะนั้นแปลว่าอ๋อถ้ามันมีสี่ช่องใช่ไหมเวลาเราตัดบริเวณที่มันจะติดผนังออกไปปุ๊บ มันก็จะเหลือที่ใส่หลอดไฟได้ในแนวความกว้างถูกป่ะสาม สามหลอดเห็นไหมชัดเจนเลยไหม แล้วแนวความยาวล่ะแล้วแนวความยาวล่ะเห็นป่ะจากเดิมที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเจ็ดช่องเจ็ดช่องนะก็เหลือเท่าไหร่ครับก็เหลือหกเห็นป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราวางแบบนี้ปุ๊บรอบหน้าเจอโจทย์ข้อแนวนี้อีกเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเฮ้ยถ้ามาแบบนี้นะห้ามติดกับอะไรถ้าไม่ชัวร์ทีมไม่ชัวร์ให้วาดรูปก่อนโอเคแต่ถ้าเรามั่นใจเห็นภาพจากพี่ป่านมาแล้วปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะน้องก็จะรู้ว่าอ๋อเราหักแค่ข้างละหนึ่งข้างละหนึ่งแล้วจับอะไรฮะเมื่อกี้เจ็ดถูกป่ะเนี่ยก็หักไปหนึ่ง สี่ก็หักไปหนึ่งก็เหลือหกคูณสามเป็นสิบแปดนะครับแบบนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องนับดูตรงนี้ก็สิบแปดฮะธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะชัดเจนขนาดนี้แจ่มแจ้งขนาดนี้นะฮะนะไม่มีตรงไหนที่ไม่เคลียร์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาปากกาวงไปเลยน้องฮะว่าข้อนี้เนี่ยยังไงก็ได้เจอตอนสอบเข้ามหนึ่งแน่นอนฮะพวกขอรมอครนแต่จะมาเป็นรูปแบบปักเสาติดหลอดไฟหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้น้องรู้แล้วว่าเราสังเกตแค่คำว่าน้อยสุดมากสุดก็ไม่ได้เรารู้แล้วว่าถ้าโจทย์มีข้อดักไว้ เราต้องระวังอะไรบ้าง ถูกปะชัดเจนนะ เป็นไงฮะน้องเห็นไปเรียบร้อยกับการปลดล็อกแนวโจทย์ปัญหาหรมครนแต่พี่บอกก่อนเลยนะ ถ้าน้องแบบเรียนครบปลดล็อกกับพี่หมดทุกแนวจริงๆเนี่ยในหนังสือในการบ้านแล้วในพวกข้อสอบที่พี่ให้ทั้งหมดอ่ะน้องปลดล็อกทุกแนวของโจทย์หรมครนได้อย่างแน่นอนในพวกสอบเข้ามหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้อีกแนวหนึ่งที่มาขยี้มากระตุ้นกันตรงนี้โอเคป่ะแต่อย่าลืมนะน้องควรปลดล็อกให้ครบทุกแนวเพราะไม่ว่าจะเจอกับข้อสอบแนวไหนโรงเรียนไหนกลุ่มสาธิตกลุ่ม gifted กลุ่มรอบสามัญน้องเอาอยู่หมดแน่นอนนะครับและสุดท้ายเลยนะฮะอย่าลืมอย่าลืมเด็ดขาดที่จะรอการปลดล็อก skin ทอง อี พี ต่อไปว่าเฮ้ยโจทย์แนวไหนที่พี่ป่านฟันธงว่าเข้าไปสอบม หนึ่ง ยังไงก็ต้องเจอยังไงน้องก็ต้องปลดล็อกให้ผ่านเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดที่จะรอนะฮะเตรียมรอสาธุเก้าเก้าใน อี พี ต่อไปได้เลยนะฮะเพราะเจ็ด อี พี นี้ยังไงก็เจอในข้อสอบเข้าม หนึ่ง แน่นอนอ่ะไม่พูดเยอะและเจ็บคอนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันต่อใน อี พี ที่สองเลยนะฮะกับรายการคิดสอบติด วันนี้บ๊ายบายครับ